เนี่ยพี่น้องผม โอ้ยยุงกัด โอ้ นี่พี่น้องผม หาเลยหาเลย นี่ครับผมเอ้านี่จะเห็ดบานตัวนี้ นี่ครับผมเห็ดบาน เนี่ยพี่น้องผม อืมงามมากเลย เพื่อชิมาพ่อครับผม ตามโคกนี่ เดี๋ยวผมย่างไปอีกก่อนครับผม เนี่ยพี่น้องผมเห็ดบาน ได้แต่เห็ดบานเนี่ยนี่ โอ้เห็ดบานจะแม่นหลายครับ นี่ครับผม ขามันเอาไปแกงครับผม ไปหาปีครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้ เห็ดบานนี่แหละ พี่น้องครับผม ได้แต่เห็ดบานนะเฮา มาโคกนี่ก็มีแต่เห็ดบานเนาะเห็ดวายบ่เฮ้ย นี่ครับผม นี่พี่น้องเอาจะดอกไปปิ้ง ปิ้งป่นครับผม แต่ว่าขาเอาไว้เป็นเสื้อคือเก่า เอา นี่ครับผม ไปบาทนี่
ท้ายของสามดอกสี่ดอก
เนี่ยพี่น้องผม โอ้โห ย่างมาตั้งไกลพี่น้องผม โอ้ขนาดจุ่มก็จุ่ม จุ่มบานพี่น้อง เอาไปครับผม ไปละ มากันเลย เนี่ยพี่น้องผม โอ้โหเห็นยังหกเหลือง ย่างมาเพิ่งมาพอ โอ้ย ย่างมาไก่คนกระลายพี่น้องผมคนเอาเบิดก้อนแล้ว สองดอกนี่แหละ เชียร์อยู่ สองดอกอีรีบ มากับโมครับผม หลายคนอยู่ คนสมบูรณ์กะปุระ ไปครับอีกทางนึงครับผม ไปได้สองดอกเนี่ย มีได้นี่ นี่พี่น้องผม ยังไก่เฮ็ดเนาะแต่ เอา ครับผม โอ้ยผู้ใดกันย่างไก่เฮ็ดเนาะ คนเพื่อได้พี่น้องครับผมผมซ้ำบาดนี่ มาสี่หาคนน่ะ นี่ต้องไปไป เอาไปอีก เนี่ยพี่น้องผมโอ้พอสมบูรณ์เห็น อือหือ เนี่ยครับผมโอ้มีดอกบานๆบานนี่ ทั้งบานทั้งจุ่มเอาสมกันเลย นี่ครับผม เห็นไหม ผมเอาเห็ดบานซะก่อน เดี๋ยว นี่ครับผม เห็ดเห็ดบาน อือหือดอกไงฮะ โอ้สปอร์มันหล่นไปแล้วนี่
ได้ใช่ เฮ็ดบ้านเหรอ
เฮ็ดบาน เนี่ยพี่น้องผม อืม งามมากับพี่น้องผมพ่อสามดอก ย่างมาไก่เตี๋ยวดิพี่น้องผม ฮ่าจนเมื่อยแล้ว นี่ครับผม ดินที่พวกเกลือกใส่กันมาเนาะ เก็บเห็ดกับบ่สะอาดมีแต่ดอกบานครับผม ไปพี่น้องผม อย่าขาคนดิ
อย่าฆ่าคนนี้ ฮะ
นี่พี่น้องผม โอ้ยเมื่อกี้น่าเจอแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ดอกเนี่ย
ฮะ หุ่น นี่กี่บะ เนี่ยพี่น้องผมก็ มาฮอดรถแล้วพี่น้องผมสำหรับอ่า อ่าคลิปนี้พี่น้องผมก็ นี่แหละครับผมได้ซ้ำนี่แหละเต็มกระตาคือเก่าพี่น้องผมส่วนมากก็จะเป็นเฮ็ดอ่า อัน บานพี่น้องผมก็ ครับผมก็บ่เป็นหยัง <laughs> ก็จะเบ็ดเสื้อคำว่าอันมันกินได้กินบ่ได้ก็ครับผมให้มันกินได้ก็จะไปปิ้งเอาพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆคือเก่าเลยพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม อ๋อ นี่ครับผมเห็ด ระโงก ดอกผสมบูรณ์มาได้ดอกพี่น้องครับผม นี่ครับผมโอ้ดอกไงแท้อันนี้ ขากล้องไม่ได้มาพี่น้องผมลืมจนได้เปล่าอะไร นี่ดอกไงๆครับผมงามๆเอาพี่น้องครับผม ได้มาแล้วได้มาแล้วไปครับผมหาต่ออีกครับผม เอาลืมเคลียร์เลยนี่ โอ้ยมันมีใครบ่เนาะ เสือมันจะเสือตัวนี้ เอาไปครับผมบาทนี่ เนี่ยพี่น้องครับผม บุดา ใครไง บุดาไงเขาไงเนี่ยพี่น้องครับผมเขาเกิดเป็นดอกมาเนี่ยแห้งสีพิลึกเลยนี่พี่ครับผม เฮ็ดเพาะก็ได้ครับผม หากล้องไม่ได้มา พี่น้องครับผมขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม นี่ครับผม มีใครบ้างเนาะ ขออนุญาตเคลียร์ครับผม เออหมดหมดโอ้โห หมดกัดแล้ว โอ้หมดตัวน้อยบ่นี่ เนี่ยพี่น้องครับผม อือ นี่โอ้โอ้ นี่ครับผม นี่ครับไงเนี่ยโคตรเห็ดยักษ์เลยพี่น้องครับผม พูดนะป๊อด ไงครับไงเนี่ยครับผม อยู่ใส่ละเมียด <laughs> นี่ครับผม ดอก ต่างกันเลยพี่น้องครับผมพูดนะ ดอกไหม โอ้โห เพิ่งเคยเห็นไงปะนี่พี่น้องครับผม เอาเคลียร์บีกครับผม ได้ยักห้าหกดอกครับผม ห้าหกดอกนี่เป็นโล่แล้วล่ะนี่เบิ้งเลย เอาไปครับผมเคลียร์อีก นี่พี่น้องผมให้ใจพลาด นี่ครับผม ได้พลาดแกงกับแซ่บเพื่อกันพี่น้องครับผม อือหือ ได้ปลาพาด นี่นี่นี่พี่น้องครับผมโอ้โอ้ นี่ครับผม ตัวแกงแซ่บเลยพี่น้องครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับผม ดอกง่ายๆครับ เห็ดประพาสเห็ดคือเรียกว่าเห็ด บดดินครับผมผมตั้งชื่อให้ไม่ชื่อชื่อดอกเห็ดเห็ดอ่า ยายประพาสครับผม ตั้งชื่อให้ไม่เลย ไปครับผมบาทนี้